ขณะเดียวกันวันนี้ทางคณะกรรมการสอบสวนของกระทรวงคมนาคมค่ะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความปลอดภัยของตัวเครื่องบินนะคะเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอยในอนาคตแต่เบื้องต้นอย่างที่บอกไปยังไม่สามารถสรุปถึงสาเหตุการเกิดเหตุได้นะคะความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคุณอิทธิพัทธ์ ปิ่นละโรจน์ค่ะ
ทั้งสองท่านครับจุดที่ผมอยู่บริเวณนี้คือจุดที่เครื่องบินเล็กตกครับซึ่งห่างจากหัวสนามบินหรือว่ารันเวย์นั้นประมาณสองร้อยเมตรนะครับมองเข้าไปข้างในก็จะเห็นเครื่องบินเล็กนะครับซึ่งจอดอยู่บริเวณด้านหน้าเหนือหัวรันเวย์นะครับก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าจุดที่ขึ้นจากรันเวย์เนี่ยกับจุดที่ตกด้านซ้ายมือของผมบริเวณนี้ครับเครื่องบินเล็กขึ้นได้ไม่ไกลเลยครับแต่ก็ประสบอุบัติเหตุตกลงมาซะก่อนครับล่าสุดนั้นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงคมนาคมนั้นเข้ามาตรวจสอบตัวเครื่องแล้วนะครับเพื่อดูในเรื่องของความปลอดภัยป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ โดยคณะกรรมการตรวจสอบสอบสวนข้อเท็จจริงอันเกี่ยวกับอุบัติเหตุของอากาศยานในราชอาณาจักรหรือว่า เอ เอ ไอ ซี กระทรวงคมนาคมครับป้องกันและบรรเทาภัยขออภัยครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครครับเข้ามาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุครับเพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กสองที่นั่งหมายเลขเครื่องบิน เอส เอส ดี อี วี นะครับซึ่งประสบอุบัติเหตุตกลงมาในรีสอร์ทขณะนำเครื่องขึ้นทดสอบครับห่างจากสนามบินประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรโดยการตรวจสอบนั้นใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับภายหลังจากการเข้าตรวจสอบครับคณะกรรมการสอบสวนได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับว่าเป็นการสอบสวนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความปลอดภัยว่าเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรครับและเพื่อออกคำเตือนในอนาคตป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันอีกครับและก็แยกกับการสอบสวนของการเกิดอาชญากรรมนะครับ หา
งานกองกองสอบสวนอากาศยานเป็นการสอบสวนความปลอดภัยว่าเหตุที่เกิดเกิดจากอะไรและจะออก
อ๋อ
announcement เป็น bulletin ว่าสิ่งมีเหตุสิ่งนี้เกิดให้ระมัดระวังว่าถ้าทำสิ่งนี้มันจะมีโอกาสเกิดอีก
อ๋อเพื่อป้องกันในอนาคต
ใช่มันแยกแยกกับการสอบสวนของฝั่งอาชญากรรมอันนี้ไม่เหมือนกัน
ครับโอเคครับ
ครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวได้พูดคุยกับผู้จัดการสนามบินเบสโอเชียนคุณประชามุ่งรักชนบอกว่าผู้ผู้เสียชีวิตนั้นเป็นครูฝึกเท่าที่ทราบเครื่องบินลำนี้ไม่ได้บินมาสามปีแล้วนะครับแล้วก็จะย้ายไปสถานที่เก็บที่คลองสิบเอ็ดจังหวัดปทุมธานีครับตอนตกไม่มีเสียงระเบิดนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุที่ชัดเจนได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับส่วนข่าวที่ออกไปว่ามีบ้านเรือนของประชาชนเสียหายนั้นไม่มีนะครับรวมถึงตอนนี้ก็มีการเร่งตรวจสอบนะครับขณะเดียวกันครับยืนยันว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นเจ้าของเดียวกันครับและส่วนตัวก็รู้จักกับครูฝึกบินด้วยนะครับเป็นคนที่มีฝีมือครับคนที่มาฝึกบินล่าสุดนั้นก็คือคุณทรายเจริญปุระนะครับนอกจากนี้ยังเคยสอนการขับเครื่องบินให้กับนายเนวินชิดชอบด้วยครับ
กระทรวงคมนาคมก็ส่งฝ่าย
อืม
สอบสวนมานะครับซึ่งเขาบอกไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย
อืม อ๋อ
สืบสวนทางอากาศของกระทรวง
ครับ เมื่อแล้ว
อ่า
คมนาคม
เมื่อเมื่อช่วงเช้าเราได้ได้ได้เจอกับน้องเขาไหมครับน้องนักบิน
เจอแป๊บหนึ่ง
น้องที่ ได้ครับ
เจอแป๊บ
เจอได้เจอเขาแป๊บหนึ่งแต่เขาส่วนตัวนี้รู้จักกับเขาใช่ไหมครับเขาเป็นเป็นครูฝึกที่เห็นว่ามีฝีมือดีมากเลยใช่ไหม
เก่งเก่ง
ครับ
เก่งเหรอเขาบอก
อืม
เก่ง
ฝึกให้ฝึกให้ท่านเนวินด้วย
แล้วโอ้ยลูกศิษย์เขาเยอะใครอะ
ใครบ้างครับ
บินบรรลือฤทธิ์เหรอ
อืม
และล่าสุดไอ้
เยอะเยอะ
ไอ้อะไรทรายเจริญปุระ
โอ้
ก็บินบินกับเขาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
พวกดารามา
โอ้
เหรอ
มาบิน
ครับ
บินที่นี่นะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์เขาเยอะฮะ
บินที่นี่เลยใช่ไหม
ลูกศิษย์เขาเยอะเขาเก่ง
แต่เรื่องสาเหตุอะไรก็คือเดี๋ยวรอให้เขาตรวจสอบกันให้ชัดเจนตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่านเข้ามาในจุดบริเวณที่เครื่องบินเล็กตกแล้วนะครับก็จะเห็นนะครับว่าเข้ามาก็จะเป็นรีสอร์ทเนี่ยนะครับที่อยู่ด้านในครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับก็ห่างจากสนามบินประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรครับแต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีเหตุลักษณะเดียวกันครับแล้วก็อยู่ห่างจากสนามบินประมาณ
ใช่ครับ
สามถึงสี่ร้อย เมตรเหมือนกันแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหัวสนามบินนะครับก็จะอยู่ทางด้านฝั่งฝั่งทางด้านซ้ายมือของผมนะครับคือตอนนั้นเนี่ยจะเป็นการอยู่ในพื้นที่ของหมู่สิบนะครับแต่ว่าจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นพื้นที่ของหมู่เจ็ดนะครับตอนนั้นนะครับเครื่องบินที่ตกลงไปก็ตกลงไปในบ่อเลี้ยงกุ้งซึ่งณขณะนั้นปีก่อนๆเนี่ยครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันที่แปดมีนาคมซึ่งตอนนั้นผมก็ไปทำข่าวจุดนั้นด้วยตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่หมู่สิบตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครผู้เสียชีวิตในขณะนั้นเป็นประธานสมาคม Friend Flying Club เลยนะครับเป็นเจ้าของของโรงเรียนฝึกบินซึ่งล่าสุดนั้นนะครับตอนนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่เข้ามาตรวจสอบเมื่อช่วงบ่ายครับคณะกรรมการก็ จะเก็บเศษซากตัวปีกของเครื่องบินแล้วก็เอ้า มีอุปกรณ์ตกลงมานะครับ เศษซากของเครื่องบินแล้วก็ล้ออะไรต่างๆแต่ว่าตัวเครื่องที่คุณผู้ชมได้เห็นก่อนนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้นำลงมานะครับหลังจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็จะลงมา ตรวจสอบครับแล้วก็เก็บซากเครื่องบินเหล่านี้คือการเก็บกู้นะครับ แล้วก็จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับเพื่อหาข้อเท็จจริงว่าสาเหตุของเครื่องบินที่ตกลงมาในครั้งนี้เกิดจากสาเหตุอะไรครับและนี่คือความคืบหน้าล่าสุดครับที่จังหวัดสมุทรสาครครับ